สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวไฟฉายโซล่าเซลล์นะครับ สามารถชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีแผงอยู่ ที่ 0.2 วัตต์นะครับ 5 โวลต์ สามารถชาร์จไฟบ้านได้ด้วยนะครับ เท่ากับชาร์จพลังงานได้ 2 ทางนะครับ แผงโซล่าเซลล์แล้วก็ชาร์จผ่านไฟบ้านโดยผ่านรู USB ตรงนี้นะครับ รู USB ตรงนี้สามารถเสียบชาร์จเป็นเบ้า เดียวกับพวก Samsung Android ได้เลยนะครับ หมุนปิดได้นะครับ ตัวไฟฉายตัวนี้มีตัวห้อยในตัวพกพาได้ออกแคมป์ได้นะครับ สามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เลือกเปิดได้เลย เปิดได้ 2 step นะครับ มีตัวไฟฉายกับตัวไฟอ่านหนังสือ ไฟฉาย สามารถดู ลำแสงนะครับ ส่องได้ระยะไกลนะฮะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ กำลังไฟประมาณ 0.5 วัตต์ ส่วนไฟอ่านหนังสือครับ ไฟอ่านหนังสืออยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ หลังจากชาร์จพลังงาน ถ้าเกิดชาร์จพลังงานผ่าน พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ชาร์จไฟเต็มประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับผม ถ้าชาร์จไฟบ้านประมาณ 1-2 ชั่วโมงไฟก็เต็มแล้ว นะครับ สเปคอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ